กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับช่วงนี้ช่วงฉ่อยหน้าม่านก็พบกับสามน้ามีน้าอะไรบ้าง
ครับ สามนะ ก็มีน้าโย่งน้าพวงน้านง
โอ้ยจำแม่นบางคนไปเรียกน้ายวงน้าพวงน้านวงไม่ใช่
รีบพูดไง
รีบพูดไปหน่อย
น้าโย่งน้าพวงน้านวลเนี่ยมันไม่ได้ต้องเป็นน้าโย่งน้าพวงน้านง
นะ ครับผม
สามน้า
นะสามน้าวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเขาบอกเด็กใหม่
ครับผม โอ้ถ้าเด็กใหม่นี้
เป็นยังไงฮะ
ผมต้องถามพี่พันธ์แล้วดีกว่า
เวลาเราไปเที่ยวอย่างนี้เหรอฮะ อะไรวะส่งอะไรมาเนี่ย
ไม่ ผมจะหมายถึงว่าเด็กใหม่ในอุดมคติของพี่พันธ์คืออะไร
อ๋อน่าจะเป็นเกี่ยวเวลาเราไปเรียนหนังสือแล้วบางทีช่วงเปิดเทอมมีเพื่อนใหม่มีเด็กใหม่บางทีมาจากแต่โรงเรียนมาเรียนอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเจอกับเด็กเก่านะ
ก็ต้องมาเจอเด็กเก่า
เนาะ
ขอนแก่นนี่ถือว่าเก่าแล้ว
เก่า
แต่จังหวัดใหม่ก็เด็กใหม่คือเราคิดที่ไหน
ไว้ไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้เกี่ยวกับเรื่องการเรียน
ออกเกี่ยวกับเรื่องการเรียน
เอาอยู่ในนี้แหละไม่ต้องไปถึงขอนแก่นหรอก
เอาอยู่ที่นี่กันแหละ
นะฮะอ่ะ
ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะ
ครับผมฉ่อยหน้าม่านครับตอนเด็กใหม่ครับ
ฉ่อยหน้าม่านตอนเด็กใหม่
เออ เออ เราเป็นขาใหญ่แห่งสายเกลียนพ่อแม่จ้างเรียนมานานหลาย เรียนอยู่ม.ต้น แต่พร้อมจะสนถึงมหาลัยเอ้ย เราเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่ไต่เต้าหลายปีจนเป็นขาใหญ่
เว้ยขาใหญ่ที่ไหนกัน
อะไรวะ
แกเรียนซ้ำชั้นนะไม่ใช่ไง
โอ้
ฮะ
ทำไมแกถึงรู้
ก็แกเรียนซ้ำกับฉันไม่ใช่ไง
เฮ้ย
ตั้งค่า
มีแกอยู่กับฉัน จะซ้ำกี่ชั้นไม่หวั่นใจ
แรกแรกก็หนุกดี แต่ถึงตอนนี้ชักไม่ไหว ปล่อยไปแล้วไม่ดีแน่ เราคงจะแก่กว่าครูใหญ่
เอ้ยเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนวันนี้มีเรื่องร้อนน่าสนใจ วันนี้ได้ข่าวว่าห้องเรานี้นะมีเด็กมาใหม่
เฮ้ย
เราคุมที่นี่อยู่ต้องทำให้รู้ว่าใครใหญ่
ใช่
ทำให้มันรู้ว่าใครใหญ่ ไม่งั้นเราทั้งสองจะเสียการปกครองไปกันยกใหญ่
แกพูดมีเหตุผล งั้นเราสองคนควรทำไง
อ้าวไม่รู้ซะแล้ว
ไม่ยังไง
<laughs> ก็ต้องขู่ให้มันกลัว เราก็ต้องขู่ให้มันกลัว ให้มันโง่หัวขึ้นไม่ได้
เออ
ฮะเราก็ไถตังมันประจำเหมือนกับเราทำกับหลายๆราย
เออ
เฮ้ยถ้าหากว่ามันขัดขืนเราก็ต้องยื่นบทเรียนให้
เอ้า บทเรียนอะไรกัน เรายังซ้ำชั้นกันอยู่นี่ไง
อุ้ย อายเนี่ยอายเนี่ย
ไม่ไง
เอ้ย
ม.2 เรียน8 ปี โง่อย่างนี้จะไปสอนใคร
เอางี้ไอ้เพื่อนรัก แกไม่ต้องพูดมากเข้าใจไหม
นั่งไงอ่ะ
แกคอยทำตามฉันช่วยกันจัดการไอ้เด็กใหม่
ถ้าเด็กใหม่ในที่นี้ย้ายมากลางปีแบบไม่ตั้งใจเคยมีรุ่นพี่มาคอมเมนต์เลยแทงเล่นๆจนโดนไล่
ใครวะ
<laughs> ย้ายโรงเรียนมาหาโรงเรียน ย้ายกันมาแล้วตั้ง5โรงเรียนเคยกระทืบเด็กเกรียนมาหลายลาย ถ้าก็มาหลายลายเฮ้ย จนมาถึงโรงเรียนนี้อยากรู้ว่าที่นี่เฮ้ยใครใหญ่
คนนั้นเลยครับพี่ คนนั้นเลยครับพี่ขาใหญ่ที่นี่แล้วมานานหลาย
ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าถิ่นนะได้ข่าวว่าเป็นเจ้าถิ่น ที่อยากหากินแล้วกับเด็กใหม่
โอ้ยใจเย็นก่อน ค่อยๆผ่อนมือได้ไหม
เดี๋ยวก่อนอ้ำอึ้งละทำไมเล่าฮะ อ้ำอึ้งละทำไมเล่า ตอบพี่เขาไปไวๆ
มีอะไรมีอะไร
หากินที่ไหนกันหากงหากินละที่ไหนกัน เพื่อนกันทั้งนั้นแหละสหาย
เฮ้ยฮัลแหละสหายแล้วไง
ยินดีที่ได้พบยินดีที่ได้คบนะสหาย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ยินดีเช่นเดียวกัน
เอา
กรีดเลือดสาบานก็เลยใหม่เยอะ
โอ้
นักก็เลยใหม่อ้าว
เอ๊
คนแรกแกหรือฉัน
โอ้
ฮะคนแรกแกหรือฉันหรือจะกรีดพร้อมกันหรือจะเอายังไง
โอ้ยถ้าเป็นไอ้นั้นแกไม่ต้องชวนแค่โดนหนามข่วนมันยังร้องไห้
จริงหรือเปล่า
เออ
อ้าวอธิบาย
ก็ เขาให้กี่แกจะเอาไงเรา
เอาไงเอาไง
เฮ้ย โอ้ยนี่คุณครูเคยอบรมนี่ คุณครูเขาเคยอบรมว่าของมีคมห้ามเข้าใกล้ ถ้ายิ่งเป็นมีดถ้ามันไม่สะอาดก็โดนเข้าก็เป็นบาดทะยักได้อีก
ถ้าหาก สาบานเราเกี่ยวก้อยกันก็พอไหม
เกี่ยวก้อยกันพอไหม เกี่ยวก้อยร่วมสาบานให้เด็กน้อยแถวบ้านมันทำไป เพราะว่าพวกเราเป็นนักเลงนี่ไม่ต้องกลัวเกรงกับสิ่งใด
แล้วแกว่งอีกต่างหากโอ้ยแล้วแกว่งอีกต่างหาก
โอ้โห
ถ้าหากผีผลักกันจะทำไง
โอ้ยโรงเรียนนะเพื่อนจ๋า
อะ
นี่โรงเรียนนะเพื่อนจ๋าแกจำพกมีดมาทำไม
จะพกมีดมากันทำไมอ๋อ พกมาทำไม
อะไรอะไร
ฉันจะเอาไว้เหลาดินสอ
โอ้โห
ฉันจะเอาไว้เหลาดินสอ
อ๋อแล้วไป
เฮ้ยในกระเป๋ามีอีกสองเล่ม มีดเข็ม กับได้
โอ้ โหจะพกมาทำไมกันนี่แกจะพกมาทำไมกัน
อ้าวเวลาโดนฟันเราก็เย็บเองได้
โอ้
ถ้าเย็บเองได้ วิถีของคนซาเอ้าวิถีของไวยซา ย่อมมีเสียท่ากับอริได้
โอ้
ไอ้ฉันน่ะมันสายรุย
โอ
ไม่ค่อยชอบคุยสักเท่าไรเน่ตอนนี้ฉันมีธุระ
้
นัดฉะกับเด็กวัย
โอ้โห
พวกมันมี10 กว่าที่แรกคิดว่าจะไม่ชวนใคร
โอ้
แต่โชคดีที่มาเจอเฮ้ยเพื่อนเกอแกช่วยฉันได้
โอ้
พอช่วยฉันได้เอ้าถ้างั้นก็อย่ารอช้ารีบตามฉันมาลุยมันให้ตาย
โอ้โหตอนนี้
เอ้า พอลุยมันให้ตาย
ก็คือตอนนี้รู้สึกว่าอยากเรียนขึ้นมาในทันใด
ใช่
ฮะ
ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าอยากจะเรียนขึ้นมาในทันใด คณิตก็ใกล้สอบหลายเรื่องยังตอบไม่ค่อยได้
เอ้ยถ้างั้นก็อย่าชักช้าควรเร่งศึกษาอย่างควรขวาย รีบไปอย่ารีรอเฮ้ยรีบไปอย่ารีรอถ้าขืนอยู่ต่อเดี๋ยวตายเอ
เอชาเอชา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 
เอชา ชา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  หน่อยแม่
น้อยแม่
เฮ้ยลุย
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
เข้าห้องเข้าห้อง
มามา
ห้องเรียน
ห้องเรียน
นี่ห้องเรียนอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
เอานู่นมันหันหน้าหนีกระดาน
อ๋อนั้นมันอีกห้องนึงอีกห้องนึง
มันไม่เกี่ยวกระดานอยู่นี่
อ๋อนี่ห้องเหรอ
เออคนละห้องคนละ
คนละห้องกัน
คนละห้องกันคนละห้องกัน
ห้อง
เอาเหรอ
ไม่ใช่ห้องเรียนพวกแก
เออ
นี่นักเรียน
อันนี้เด็ก <laughs>
นี่
อะไร
กลัว เด็กใหม่เด็กใหม่
เด็กใหม่
อันนี้เด็กเก่า
ไป ตอนเรียนซ่าไหมพี่พันธุ์ซ่าไหม
ไม่ซ่าไม่ชนะอารมณ์อะเนาะ ก็ต้องบอกเด็กรุ่นใหม่เนาะ
สมัยนี้เห็นไหมข่าวออกมาตลอดเดี๋ยวมีนักเรียนบุกตีกันที่โน่นทะเลาะกันที่นี่ต่างสถาบันบ้างสถาบันเดียวกันบ้างมัน
ครับผม
ใช่
เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนาะ
ไม่เป็นข้อดีไม่มีผล
ไม่ดีเลย
นะ
ดีแต่ประการใดพอโตไปก็จะรู้ว่านั่นสิ่งที่เราทำผ่านมานะมันไม่ใช่จะเอาไงก็คือนี่ฉันเนี่ย
อ๋อ
เอาอย่าง
นะ
ไม่ต้องถือ
ไม่ถึง
ผมวางไว้ก่อน
โอเค
ด้วยความขนอง
ครับ
นะคือขนองเขาถึงเรียกวัยฉากกันไงเจอต้องเป็นต้องฉากกัน
ใช่ใช่ใช่ ไว้ฉากกันต้องฉาก
ใช่
ฉากกัน
ใช่ใช่นี่ไง
อย่าตามเพื่อนมากมันต้องฟังไว้บางทีก็ห้ามปรามกันเตือนกันบอกกัน
นะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอะไรสนุกๆอีกในรายการของเราต้องติดตามกันนะฮะคุณพระช่วย